ว้ายตัวเบลอเลย นั่นมันอะไรกันอะเย้ยนี่ไอ้เจ้าบ้าหยานเซินมาทำอะไรกันแน่นะ นี่บอกข้ามาเดี๋ยวนี้ว่าไอ้สิ่งที่เรากำลังเห็นกันอยู่ตรงหน้ามันคืออะไรกันแน่ทั้งที่มันไม่ได้ดูดกลืนพลังออร่าจากผู้ใช้แต่ทำไมถึงได้มีความเข้มข้นของพลังสูงขนาดนี้กันน่ะนี่เจ้าสอนอะไรให้เด็กคนนั้นกันแน่พูดออกมาเดี๋ยวนี้พูดสิพูดพูดพูด ข้าบอกไปแล้วไงว่าข้าไม่รู้แล้วข้าก็ไม่ได้สอนอะไรเด็กคนนั้นด้วยท่านก็รู้ดีไม่ใช่หรือไงว่าไม่มีเคล็ดวิชาไหนในโลกนี้ที่ไม่มีการดูดกลืนพลังออร่าจิตวิญญาณนะถ้าขนาดท่านเองยังไม่รู้แล้วข้าจะไปรู้ได้ยังไงกันเล่า บ้าเอ้ยนี่มันอะไรกันฟ้าเฮ้ยแขนกลคนเหล็กรีบๆวิเคราะห์ข้อมูลเดี๋ยวนี้เลยเร็วเข้า วิเคราะห์ข้อมูลไม่สำเร็จตรวจไม่พบถึงที่มาของแรงพลังงาน ระบบขัดข้อง ทำการปิดระบบตัวเองลาก่อนมาสเตอร์ ชิบหายแล้วหน่อยแกไอ้เจ้าแขนกลทิ้งกันดื้อๆแบบนี้เลยเหรอ นี่หยานเซินไอ้เจ้าพลังนี่จะก่อตัวอีกนานเท่าไหร่กันน่ะแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันพร้อมใช้งานแล้วนะใกล้เสร็จแล้วล่ะเหลือแค่ขาอีกข้างสองข้างก็เสร็จแล้ว นี่ถ้าเทคโนโลยีพึ่งไม่ได้ก็ต้องใช้ระบบแมนนวลไปเลยพวกเราอย่างนี้ต้องหมาหมูรีบไปขัดขวางก่อนที่พวกมันจะทำสำเร็จซะ รับทราบ เท่านี้ก็เรียบร้อยส่งลูกน้องไปตายส่วนเราต้องหาทางรอดก่อนโทษทีนะทุกคนฉันไม่ได้ตั้งใจจะหลอกใช้พวกนายหรอกนะแต่ถ้าทีมของเรายังรอดอยู่แล้วก็นั่นหมายความว่าเรายังมีโอกาสชนะอยู่ สัญญาเลยเหรอว่าในระหว่างที่พวกนายไปถ่วงเวลาให้ฉันจะใช้เวลานี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเอง คุณ อดทนไว้นะทุกคนถ้าพวกเราร่วมไม้ร่วมมือกันแล้วหรอกก็ไม่มีสิ่งไหนที่พวกเราทำไม่ได้แน่นอนรับทราบไปเลยพวกเราว่าแต่สิพี่หายไปไหนทำไมโผล่มาแค่เสียงกันน่ะ มากันแล้วสินะ ดีล่ะข้าจะหยุดพวกมันเองเฮ้ ยังมีหน้ามาทำตัวเท่อีกตอนนี้เนี่ยพวกเรารีบหนีไปหลบด้านหลังของยานเซินก่อนเถอะหน้ายืนขวางทางพลังแบบนี้เดี๋ยวก็ได้หายไปพร้อมกับเจ้าพวกนั้นหรอกยี่ไปกันได้แล้ว ในที่สุดก็เสร็จสักทีเท่านี้ก็พร้อมใช้งานแล้วล่ะ <laughs> ทีนี้ต้องทำยังไงต่องั้นเหรอง่ายมากเจ้าก็แค่ปล่อยมันออกไปข้างหน้าได้เลย ไปเลยพวกเราอย่าให้มันชาร์จพลังได้สำเร็จขอเปิดแบรนด์เปิดสวิตช์อีกขวดเลยละกัน อาจารย์ ไม่ดีแล้วแบบนี้ทุกคนในสนามได้ตุยเยวาตานาเบะไอโกะกันหมดแน่ นี่มันพลังอะไรกันเนี่ย โชคดีที่เจ้าใช้เคล็ดวิชาบาเรียได้ทัน พลังเมื่อกี้นี้มาจากเด็กสองคนนั้นจริงๆเหรอ
โอ้ ยตาพร่าไปหมดแล้วแสงมันช่างจ้าซะเหลือเกิน ถึงร่างไม่ตายแต่จิตวิญญาณเหมือนหายไปพร้อมกับแสงเมื่อกี้นี้แล้ว
พลังเมื่อกี้นี้มันอย่างกับระเบิดนิวเคลียร์ไม่มีผิดเลย
นี่เสียวๆตรงนั้นยังมีคนรอดอยู่อีกหนึ่งคนล่ะรีบจัดการมาเลยเร็วเข้าฮะ อะไรนะจะให้ทำแบบเมื่อกี้อีกรอบเหรอไอ้ของแบบนั้นน่ะมันทำซ้ำได้อีกเหรอพลังทำลายล้างตั้งขนาดนั้นไม่ใช่ว่ามันสูบพลังปราณของข้าไปหมดแล้วหรอกเหรอ
ไม่เป็นไรถ้าเจ้าไม่ทำข้าทำเองก็ได้โบราณว่าไว้ถ้าคิดจะกำจัดศัตรูต้องจัดการให้สิ้นซากอย่าให้เหลือแม้แต่ตอเดียว
เฮ้ยหยานเซินนี่มันจะโหดร้ายเกินไปแล้วนะ
แย่ละมันเล็งมาทางนี้แล้ว เอาแล้วล่ะครับตอนนี้เด็กน้อยผู้เป็นม้ามืดในการแข่งขันครั้งนี้ได้เริ่มทำการใช้เคล็ดวิชาลับอีกครั้งแล้วถึงจะบอกว่ากฎในการแข่งครั้งนี้ห้ามใช้เคล็ดวิชาที่สามารถฆ่าล้างบางทุกคนในสนามก็ตามแต่เจ้าหนุ่มน้อยคนนี้ก็ยังเลือกที่จะใช้มันอีกเป็นครั้งที่สองแบบนี้เขาอาจจะโดนปรับแพ้ก็ได้นะครับสถานการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปต้องติดตามลุ้นกันต่อไปแล้วล่ะครับ นี่เจ้าหนูหยุดเถอะนะถ้ายังฝืนใช้พลังนั่นต่อไปเจ้าจะถูกปรับแพ้เอาได้นะ <laughs> จะว่าไประเบิดนิวเคลียร์เมื่อกี้มันก็น่ากลัวจริงๆนั่นแหละนะแต่ถ้าเรายังรอดอยู่ได้จนถึงตอนนี้แล้วล่ะก็นั่นก็หมายความว่าเคล็ดวิชาเมื่อกี้คงจะเป็นแค่เพียงภาพจำลองที่หลอกให้เรากลัวไปเองอย่างนั้นสินะ ดีละทีนี้ก็ถึงตาของฉันบ้างแล้วล่ะ เฮ้ยชึบเปิดการใช้งานระบบแขนกลคนเหล็ก AI อีกครั้งแล้วดูดพลังของพวกมันออกมาให้หมดเลย รู้สึกเหมือนมีอะไรขาดหายไป นี่ท่านเจ้าสำนักนี่ลูกศิษย์ของท่านใช้เคล็ดวิชาอะไรอีกนะน่ากลัวจริงๆอย่างกับโดนดูดวิญญาณออกจากร่างเลย ข้าเป็นใครกันนะ <laughs> คงต้องขอยอมรับเลยล่ะว่า นายเนี่ยช่างมีพรสวรรค์ในแบบที่ฉันไม่เคยพบเคยเห็นจริงๆถึงขั้นที่แขนกลคนเหล็กของฉันไม่สามารถวิเคราะห์พลังของนายได้ก็คงถือว่าสุดความสามารถของเทคโนโลยีจริงๆแล้วล่ะ แต่ว่าตอนนี้นะมันจบแล้วล่ะ
นี่เสียวเสียวเจ้าเป็นอะไรนะเสียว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 ตื่นสิ ข้าไม่เป็นอะไร ว่าแต่ เจ้าเป็นใครกันนะ
ฮะข้าหยานเซินไงทำไมเจ้าถึงจำข้าไม่ได้กันล่ะ
<laughs> ไม่ต้องตกใจไปหรอกนะ ตอนนี้น่ะแขนกลคนเหล็กของฉันได้ดูดกลืนพลังปราณของเพื่อนนายทุกคนมารวมไว้ที่นี่จนหมดแล้ว แต่ผลข้างเคียงของมันก็คือ มันอาจจะทำให้สูญเสียความทรงจำไปนิดหน่อย เพราะนี่คือกฎการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมยังไงล่ะ ตอนนี้นะทุกคนที่ถูกดูดพลังไปก็ไม่ต่างจากคนธรรมดาธรรมดาทั่วไปแล้วล่ะ <laughs> ทั้งพลัง ความฉลาด และก็ความสามารถของทุกๆคนจากศิษย์ทุกสำนัก ตอนนี้มาอยู่ที่ฉันหมดแล้ว <laughs> ทีนี้ต่อให้แกจะเก่งมาจากไหน หรือว่าฟ้าจะส่งให้แกมาเกิดหรือไม่ แกก็ไม่อาจสู้พลังของทุกคนในทวีปแห่งสวรรค์นี้ได้หรอกนะ
วางซะแรงเลย
เฮ้ยย่า ฉันจะทำให้แกได้เห็นเองว่าพลังแห่งโลกยุคใหม่นะมันเป็นยังไง เฮ้ยย่า อะไรกัน นี่เจ้านะ รู้บ้างหรือเปล่าว่ามันยากแค่ไหน กว่าที่ฉันจะมีเพื่อนได้สักคนน่ะ
ออร่านี่มันน่ากลัวจริงๆชึบถอยก่อน นี่มันเรื่องบ้าอะไรกัน ขนาดเจอกับพลังจากแขนกลที่รวบรวมของพลังทุกคนเอาไว้ เจ้าบ้านั่นยังไม่รู้สึกหวั่นไหวเลยสักนิด นี่มันเป็นไปได้ยังไงกัน
พูดตามตรงนะท่านเจ้าสำนัก นี่ท่านไปเจอลูกศิษย์คนนี้มาจากไหนกันน่ะนอกจากสันดานจะเหมือนท่านแล้ว ยังจะใช้เคล็ดวิชาหน้าไม่อายแบบนี้อีก
โอ้โห ด่าขนาดนี้ไม่ด่าว่าไอ้เหี้ยไปเลยล่ะ คือว่าข้าไปเจอเขาที่ข้างถนนน่ะ พอดีตอนนั้นเห็นว่าดูมีความสามารถก็เลยพามาเรียนที่สำนักน่ะ
นี่ลูกคนหรือลูกแมวเนี่ย เจอข้างถนนแล้วเก็บมาเลี้ยง
นี่ในฐานะของคนที่มาจากโลกอนาคต มันต้องมีเหตุผลบางอย่างสิที่ข้าถูกส่งมาที่นี่ ฉันเคยเป็นนักเรียนที่มีความสามารถทางด้านฟิสิกส์และเทคโนโลยี จนคนรอบข้างคาดหวังว่าวันหนึ่งฉันจะเป็นผู้ที่เปลี่ยนโลก และเปลี่ยนชีวิตทุกคนให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ดังนั้นแล้ว ฉันจึงเลือกที่จะทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์ แต่ในท้ายที่สุด ฉันกลับถูกบริษัทไล่ออก และกลายเป็นคนตกงาน หลังจากนั้น แฟนสาวที่ฉันรัก ก็ยังมาทิ้งฉันไปมีแฟนใหม่อีก ช่างเป็นชีวิตที่น่าบัดซบจริงๆ แต่ว่าตั้งแต่ที่ฉันได้มายังโลกใบนี้ ฉันก็รู้ได้ทันที ว่าฉันได้ถูกใครบางคนกำหนดไว้ เพราะพลังที่ฉันมีมันช่างแตกต่าง แต่กลับมีประโยชน์มากมาย เพราะว่าฉันคือคนที่ถูกเลือกให้มายังโลกแห่งนี้ และในไม่ช้า ฉันก็จะกลายเป็นเทพของโลกใบนี้ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่ว่าใครหน้าไหนที่มันเคยดูถูกฉันไว้ ก็จะต้องยอมก้มหัวซีโรราบต่อฉันคนนี้ยังไงล่ะ มันหายไปแล้ว ขอพูดบทเบียวๆเท่ๆแป๊บหนึ่งก็ไม่ได้ เฮ้ย มาอยู่ตรงนี้ได้ไง
เอาเพื่อนของข้าคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
ว้า
Slow motion.
โอ้โห ไปลิฟต์เลย
ลางไม่ดีอีกแล้ว แม่ครับ นั่นอะไรเหรอครับอะไรพุ่งลงมาน่ะ
อุตส่าห์ได้ไปต่างโลก ยังไม่ทันได้เล่นกับระบบก็ต้องพบจุดจบที่โลกเดิมซะแล้ว อ๋อ อึ้งเลยโอ้โห และนั่นก็เป็นเรื่องราวของข้าในการทดสอบของสำนักครั้งแรกแหละนะ จนตอนนี้ข้าเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคนคนนั้นมาจากที่แห่งไหน แต่ก็ดูเหมือนว่าหมัดของข้าในตอนนั้นจะทำหน้าที่เป็นยานพาหนะส่งเขากลับบ้านได้อย่างสวัสดิภาพอยู่ล่ะนะ
ไม่ว่าจะฟังยังไง คนคนนั้นก็คือมนุษย์โลกไม่ใช่หรือไงน่ะ ท่านอาจารย์คะ แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้นอีกงั้นเหรอคะเล่าต่อสิคะ
เกิดอะไรขึ้นงั้นเหรอ หลังจากนั้นข้าก็ได้กลายเป็นหัวหน้าชั้นของศิษย์ในสำนักเซียนสวรรค์ยังไงล่ะ ท่านเจ้าสำนักนะถึงขั้นมาขอร้องให้ข้าไปเป็นศิษย์ของเขาด้วยตัวเองเลยนะ
ว้าว ท่านอาจารย์ของท่านอาจารย์หยานเซินต้องเก่งมากแน่ๆ เขาได้สอนอะไรให้ท่านอาจารย์บ้างเหรอครับ อย่างเช่นพวกคาถาหรือว่าเคล็ดวิชาน่ะ
คาถากับเคล็ดวิชางั้นเหรอ จะว่าไปท่านอาจารย์ของข้าไม่ได้สอนอะไรพวกนั้นเลยต่างหากล่ะ
เอ๋
สำหรับผู้เป็นเซียนแล้วนะเวทมนต์หรือคาถาไม่ได้สำคัญเท่ากับการไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่นหรอกนะ ท่านอาจารย์บอกข้าว่าต่อให้เจ้าจะเก่งแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าใช้ความสามารถไปสร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น นั่นเท่ากับเราไม่ใช่เซียนผู้มีปัญญาอย่างแท้จริง อันที่จริงแล้ว ในตอนนั้นข้าได้แต่นั่งฟังท่านอาจารย์พูดและสอนทุกๆวันมากกว่า หยานเซินนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไปข้าจะรับเจ้าเป็นศิษย์สายตรงของข้า แต่เจ้าจงจำไว้ว่าจิตใจของผู้เป็นเซียนต้องสงบนิ่งให้เหมือนกับน้ำในทะเลสาบอันเงียบสงบ จำไว้ให้ดีว่าพวกเราเรียนการต่อสู้ เราเรียนวิชาก็จริง แต่เราไม่เอาวิชาเหล่านั้นไปทำร้ายหรือห้ำหั่นผู้อื่น เข้าใจไหม
ทราบแล้วท่านอาจารย์ ว่าแต่ท่านอาจารย์คำว่าเซียนมันคืออะไรกันแน่เหรอขอรับ ที่ผ่านมาข้านึกว่าคนที่เป็นเซียนน่ะจะต้องทำตัวกลางอวดเบ่งวางกล้ามแล้วก็หาเรื่องต่อยตีกับคนสำนักอื่นไปทั่วซะอีกอะ
จะเอ๋ยนี่ที่ผ่านมาชีวิตเจ้าเด็กนี่ไปเจอใครมาบ้างกันล่ะเนี่ย ถึงได้มีทัศนคติแย่ๆแบบนี้นะ แต่ที่รู้ๆก็คือเจ้าอย่าหวังเลยว่าข้าจะสอนเคล็ดวิชาหรือคาถาให้เจ้านะ ไม่อย่างนั้นแล้วทวีปเซียนแห่งนี้ได้ชิบหายกันหมดแน่
นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาข้าก็เอาแต่เรียนรู้ถึงการเข้าถึงแก่นแท้ของความเป็นเซียน ผ่านการเป็นศิษย์ในสำนักเซียนสวรรค์ และมีชีวิตเพื่อจุดประสงค์เดียว คือการได้ก้าวขึ้นไปสู่ความเป็นเซียนผู้เป็นอมตะ
ฟังดูแปลกๆนะ นี่สำนักของท่านอาจารย์ไม่สอนอะไรเลยจริงดิ
นั่นสิ ฉันว่าท่านอาจารย์ถูกอาจารย์หลอกเขาให้แล้วแน่ๆ ส่วนเรื่องราวหลังจากนั้น พวกเจ้าน่าจะเคยได้ยินเรื่องเล่ามาจากศิษย์พี่ของพวกเจ้าบ้างแล้วแหละนะ ถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูซีซั่น1ซะ อย่างที่ข้าได้เล่าไปก็คือข้าได้ค้นพบวิธีการหลอมรวมพลังชี่ให้กลายเป็นร่างของมังกร แน่นอนว่าหลังจากที่หลายคนได้รับรู้ถึงวิธีการใช้มัน เคล็ดวิชานั่นก็ทำให้ทวีปแห่งเซียน ได้เปลี่ยนไปตลอดกาล ไม่ว่าจะสวรรค์หรือว่าโลกมนุษย์ ไม่มีที่ไหนที่สงครามหยั่งรากลงไปไม่ถึง สงครามทำให้เกิดผู้บาดเจ็บและล้มตายจนไม่อาจนับจำนวนได้ และเพราะว่าเคล็ดวิชาที่ข้าคิดค้นขึ้นมานั้น ต่อให้ผู้ใช้จะมีพลังปราณหรือเป็นผู้ฝึกตนที่อยู่ในระดับต่ำมากแค่ไหนก็ตาม ก็สามารถใช้มันได้ ดังนั้นจึงทำให้ทุกคนมุ่งหน้าเข้าสู่ทวีปสวรรค์เพื่อใช้มันสู้กัน
<laughs> ไปเลยพวกเรา อย่าไปกลัวพวกเซียนนั่น ขอแค่พวกเรามีเคล็ดวิชานี่ เราก็สามารถปล่อยพลังอันไร้ขีดจำกัดได้ข้าละเหลืออดกับไอ้พวกเซียนมานานแล้วเหมือนกัน ทั้งขี้เก๊กวางม่านแถมยังกดขี่พวกเรามานาน ถึงเวลาให้พวกมันได้รู้สำนึกบ้างแล้ว ว่าคนธรรมดาอย่างพวกเราก็สามารถมีชีวิตที่แสนสบายบนสวรรค์ได้
แม้แต่ผู้ที่ไม่มีพลังปราณก็ยังใช้เคล็ดวิชาของข้ามุ่งหน้าเข้าสู่เขตแดนสวรรค์เพื่อหวังจะโค่นล้มอำนาจและปฏิวัติโลกใบนั้น จนในที่สุดเหล่าเซียนระดับอาวุโสที่พยายามหลีกเลี่ยงเรื่องราวทางโลกก็ยังต้องเคลื่อนไหวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น
นี่เป็นเพราะศิษย์ของเจ้าแท้ๆที่เอาพลังบ้านั่นไป show off ในการสอบครั้งนั้น ถึงได้ทำให้โลกวุ่นวายขนาดนี้ใช่แล้วเป็นความผิดของเจ้าเพราะเจ้าคนเดียว
โดนรุมด่าแบบ360 องศา อันที่จริงแล้วหากทุกคนจำได้ คนที่เอาความลับเคล็ดวิชาไปเปิดเผยและเผลอทำสมุดเคล็ดวิชาหายก็คือท่านเจ้าสำนักเซียนสวรรค์ต่างหากแหละครับ ให้ตายสิเครียดจนหัวจะระเบิดอยู่แล้วทั้งที่เรื่องนี้เป็นท่านอาจารย์เองแท้ๆที่ทำสมุดนั่นหล่นหายแต่กลับต้องเป็นข้าที่ต้องมารับหน้าเสืออยู่คนเดียวแบบนี้นะ ในตอนนั้นท่านอาจารย์เรียกข้าเข้าไปพบ เอาล่ะหยานเซินเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี่ต้นเหตุมาจากเจ้าเพียงคนเดียวข้าไม่เกี่ยวด้วยสักนิดเอาเป็นว่าข้าจะเสียสละเพื่อเจ้าในการโดนคนอื่นด่าต่อไปด้วยเคล็ดวิชาฟังหูซ้ายทะลุหูขวาของข้าจึงทำให้ข้าปล่อยวางได้มากจริงๆ <laughs> ส่วนเจ้าเจ้าจงลงไปยังโลกมนุษย์ซะแล้วค้นหาสมุดเคล็ดวิชาที่เจ้าเขียนขึ้นแล้วเอามันกลับมาให้ได้นอกจากนี้ข้ายังจะให้โอกาสเจ้าอีก100 ปีในการจัดการหาไอ้เวรตัวไหนก็ตามที่มันเป็นคนขโมยเคล็ดวิชาของเจ้าไปด้วยนะเป็นไงข้าใจดีใช่ไหมะ ข้าจึงได้ถูกส่งตัวไปยังเขตแดนของมนุษย์ เพื่อออกตามหาสมุดเคล็ดวิชา และกำจัดคนที่ขโมยสมุดของข้าไป หยานเซิน เจ้าต้องสัญญากับข้านะ ว่าเจ้าจะดูแลตัวเองอย่างดี อีกเพียงแค่100 ปี พวกเราก็จะได้เจอกันแล้ว ข้าจะรอเจ้านะ <laughs> ได้เลย ข้าสัญญา
เหม็นกลิ่นคนเนื้อหอมเว้ย